เป็นวันที่3ของเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับการเจริญพระกรรมฐาน2 วันก็แนะนำวิธีปฏิบัติธรรมดาบ้าง เมื่อคืนนี้ก็แนะนำวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆ แต่ความจริงการบรรลุมรรคผล เขาบรรลุจากการปฏิบัติแบบง่ายๆนะ ไม่ใช่แบบยาก แบบที่ทำยากมีอาการเครียดจะไม่รู้จุดจบ ก็เหนื่อยมาก ตามส่วนที่ปฏิบัติกันมาต่างๆดูตัวอย่างอย่างพระอานนท์ คือว่าพระอานนท์เวลาที่ท่านจะบรรลุมรรคผล การบรรลุจริงๆครั้งแรกของท่านก็ง่าย คือบรรลุจากฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้าจบแรกก็เป็นพระโสดาบัน ใช่ไหม ความจริงพระโสดาบันนี่ไม่มีอะไร เป็นแต่เพียงว่าถ้าเรารักษาศีลบริสุทธิ์ก็หมดเรื่อง ความสำคัญของพระโสดาบันก็ที่ศีลอย่างเดียว พระโสดาบันมีสัญญาสามเป็นเครื่องละหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา สองวิจิกิจฉาไม่สงสัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ สามศีลปตปรามาสมีศีลบริสุทธิ์ ตอนนี้ตามพระบาลีท่านบอกว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี เป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยต้องจำตรงนี้นะ โดยมากไม่จำตรงนี้กัน คือว่าท่านมีปัญญาเล็กน้อยมีสมาธิเล็กน้อยไม่ได้ใช้มาก สำหรับปัญญาของพระโสดาบันก็คิดแต่เพียงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความดีควรเคารพนับถือ ควรจะมีศีลบริสุทธิ์ สำหรับสมาธิเล็กน้อยนี่ไม่ต้องใช้อารมณ์ถึงฌานสองฌานสามฌานสี่ ก็มีอารมณ์แค่ฌานหนึ่ง ฌานหนึ่งนี่ไม่ใช่ตั้งกันทั้งวันใช้อารมณ์เฉพาะเวลาที่เราก็ต้องการจะตั้ง ฌานที่หนึ่งหรือว่าปฐมฌานก็มีเพียงว่าจิตเริ่มสงบรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกสังเกตให้ดี ถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกแค่จมูก อย่างนี้เป็นขณิกะสมาธิ ถ้ารู้ลมหายใจแล้วรู้เข้าใจออกหายใจเข้ากระทบจมูก กระทบหน้าอกกระทบศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือกระทบหน้าอกกระทบจมูกและริมฝีปาก อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกตลอดไปเลยหายใจเข้ารู้สึกตลอดไป หายใจรู้ออกรู้สึกตลอดมาอันนี้เป็นปฐมฌานนิดเดียว นี่ว่าถึงลมหายใจเขาออกถ้าว่าถึงการภาวนาธรรมดาจิตนึกธรรมนาอยู่จิตมีความเพลินพอสมควรอย่างนี้เป็นปฐมฌาน ไม่มากเล็กน้อย ฉะนั้นก็ถือเอาเรื่องสำคัญมีว่า พระโสดาบันกับสกิทาคามีมีอะไรสำคัญมีศีลเป็นที่สำคัญ การมีความรู้สึกว่าชีวิตร่างกายของเราต้องตายนี่เราคิดกันอยู่แล้วใช่ไหม ถึงแม้ว่าไม่คิดตลอดวันใครคิดตลอดวันนะไม่มี มันต้องมีความรู้สึกอยู่บ้างบ่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราต้องตาย และการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เรามีอยู่แล้ว ต่อไปก็ทรงศีลห้าบริสุทธิ์ก็แค่นี้เอง ฉะนั้นสมัยนั้นที่พระพุทธเจ้าท่านเทศจบ มีคนได้ดวงตาเห็นธรรม คำว่าดวงตาเห็นธรรมนี่หมายถึงความนึกเป็นพระโสดาบัน ตอนนี้มีศัพท์หนึ่ง ในเมื่อพระพุทธเจ้าเทศจบ มีบางท่านได้ธรรมาภิสมัย ถ้าศัพท์ว่าธรรมาภิสมัยนี้องค์นั้นเป็นพระอรหันต์จำให้ดีนะ ถ้าดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน ถ้าธรรมาภิสมัยเป็นพระอรหันต์ พระอานนท์เวลานั้นเมื่อแต่ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าจบเดียวได้พระโสดาบัน เพราะนั่นก็หมายความว่าท่านมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อยู่แล้ว แล้วเมื่อฟังเทศจบท่านตั้งใจรักษาศีล ก็แค่นี้เอง ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานนี่การจะบรรลุมรรคผลจริงๆก็เป็นของไม่หนักต้องเป็นเวลาที่ไม่หนัก เลยต่อมาในการที่พระอานนท์จะสำเร็จอรหันต์ต้องได้เห็นชัด เห็นชัดมาก ในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์พระอานนท์ไว้ วันที่พระพุทธเจ้าทรงนิพพาน เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนเกาะสลักประตูยืนร้องไห้พระโสดาบันก็ร้องไห้เป็นนะ เพราะแม่สอนมาตั้งแต่เล็กก็ยังไม่ลืม คนที่ร้องไห้ไม่เป็นก็คือตั้งแต่อนาคามีขึ้นไป พระโสดาบันสกิทาคามีนี่ยังร้องไห้ เวลานั้นพระอานนท์ไปยืนร้องไห้อยู่ ก็นึกเสียใจว่าตนเองติดตามพระพุทธเจ้ามาไม่เงาตามตัว แต่ว่าวันนี้พระพุทธเจ้าจะนิพพานเสร็จแล้วเรายังเป็นเสขบุคคล คำว่าเสขบุคคลนี่แปลบุคคลยังต้องศึกษา นั่นก็หมายความว่าพระโสดาบันต้องศึกษาเป็นพระทาคามีอนาคามีอรหันต์ ถ้าพระอรหันต์เขาเรียกเอาเสขบุคคลคือคนไม่ต้องศึกษา และตั้งวันนี้พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วใครจะสอนเราต่อไป พระพุทธเจ้าเห็นพระอานนท์หายไปก็สั่งพระไปเรียกมา พระก็เรียกมาพระเจ้าถามว่าอานนท์เธอร้องไห้ทำไม พระอานนท์ก็บอกว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะนิพพาน ต่อไปข้าพระเจ้าก็ไม่มีใครสอนเป็นแค่พระโสดาบัน พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ ในเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว ถ้าธรรมวินัยที่ตถาคตสอนไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอคำว่าศาสดาแปลว่าครู จะเป็นครูสอนเธอ แต่สำหรับอานนท์เองนะจะบรรลุอรหันต์คืนก่อนวันรุ่งขึ้นที่พระมหากัสสปจะทำสังคายนา นี่พระพุทธเจ้ารู้จริงๆนะ เวลานั้นพระมหากัสสปก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นไม่ได้พูดกันแต่ท่านทราบล่วงหน้า ท่านบอกว่าสมมติว่าวันพรุ่งนี้พระมหากัสสปจะประชุมสงฆ์ทำสังคายนา คืนวันนี้อานนท์จะบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์พร้อมไปสมิทายาน พร้อมด้วยอภิญญาหกและไปสมิทายาน ก็เป็นอันว่าพระอานนท์ก็คอยมาหลังจากวันกลางเดือนหก จนถึงวันอะไรวัน14ขึ้น14ค่ำเดือน8นะ วันรุ่งขึ้นเขาจะทำปฐมสังคายนา พระทั้งหลายในตอนเช้าๆพระอรหันต์ทั้งหมดเวลานั้นเป็นอรหันต์วิสมิทายานทั้งหมดที่ประชุมกันรวมกันอยู่ ก็ตักเตือนว่าอานนท์ พรุ่งนี้เขาจะทำสังคายนาแล้วนะวันนี้คุณยังเป็นพระโสดาบันอยู่ จงเร่งรัดการปฏิบัติ พระอานนท์ก็ขยันใหญ่ใช่ไหม นั่งมั่งนอนมั่งยืนมั่งเดินบ้างจงกรมบ้างจงรีบ้างจงแบนบ้าง มันจะเดินกลมๆไปได้ยังไงเป๋ไปเป๋มาก็แบนไปเปล่าจงเป๋บ้างใช่ไหม ก็เร่งรัดขนาดหนักจนกระทั่งดึกไม่ทำมีทางได้อรหันต์ มันก็เป็นเวลาใกล้สว่างเข้ามาแล้วในยามที่สาม ก็รู้สึกหนักใจตัวเองก็คิดในใจว่าหรือเราจะเครียดเกินไป เอาอย่างนี้ดีกว่า ขอนอนสักประเดี๋ยวเหอะ นอนคอยพระอรหันต์ เวลานี้พระโสดาบันจะคอยอรหันต์จะมาอะไรก็มาเหอะนอนสักนิดหนึ่งนะ ก็เมื่อคิดว่าจะนอนอารมณ์ก็คลายตัว ไอ้การตั้งใจก็ไม่เครียดคิดว่าจะผ่อนนี่ไหมอารมณ์ก็เริ่มละอารมณ์ทั้งหมดคลายตัวลง การคลายตัวในจุดนั้นเนี่ยขอญาติโยมโปรดทราบว่ามันไม่ปล่อยเลยหรอก มันจะต้องทรงจิตอยู่แค่อุปจารสมาธิ จะปล่อยเลยไม่ได้ยังไงก็ไม่ปล่อยแล้วก็จะเอาจริงนี่นะ พอเริ่มคลายอารมณ์หวังจะนอน เอนกายลงไปหัวไม่ทันจะถึงหมอน เท้าซ้ายยกขึ้นเท้าขวายังหยั่งพื้นอยู่ใช่ไหม แขน ข้อศอกแขนขวาถึงพื้นเตียง เป็นอรหันต์ตรงนั้นเอง เพื่อเป็นอรหันต์ท่าเหาะ และท่านอนนะ นั้นตามบาลีที่บอกว่าพระอานนท์บรรลุอรหันต์ในท่าอิริยาบถสี่จะนั่งก็ไม่ใช่ จะนอนก็ไม่ใช่จะยืนก็ไม่ใช่จะเดินก็ไม่ใช่ เป็นตอนที่อารมณ์จิตคลายฉะนั้นการปฏิบัติของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็เหมือนกัน การกระทำของเราถ้าเร่งรัดเกินไปเครียดเกินไปนี่มันไม่มีผล มันจะมีผลต่ออารมณ์จิตเริ่มเป็นสุข พออารมณ์เริ่มสบายๆคลายเครียดมันจะได้ก็ตรงนี้แหละ ถ้าถามว่ารู้มาจากไหน อาตมาขอยืนยันว่าตัวเองก็พบมาแบบนั้นแหละ แต่ละจุดที่จะได้เข้ามานะมันได้ตัวจิตเบา กำลังเรานั่งเครียดตึงเป้งเพ่งจุด ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้มั่งไม่รู้มั่งทำจิตเครียดมันไม่ได้ พอเริ่มคลายตัวปั๊บเดี๋ยวดูวะนะ พักเถอะว่าเดี๋ยวดูวะเดี๋ยวว่ากันใหม่ มันลอกกันตรงนี้ไม่ทันจะพักจิตไม่ทันจะเข้าถึงจุดพักมามันเอาตรงนั้นมันได้กับตรงนั้นจนจิตเริ่มสบาย ฉะนั้นการปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาผลกันจริงๆก็ปฏิบัติตามผลที่บอกแล้วเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนที่ว่าทำแบบสบายๆนะทำแบบไม่หนัก เวลา1 โมงเช้าฉันจะบูชาพระ เข้าใจไหม หรือเวลา2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มเวลานอนฉันจะภาวนาสัก10 ครั้ง เวลาเช้ามืดตื่นขึ้นมาฉันจะภาวนาสักนิดหนึ่ง ไม่ต้องเอามาก ถึงจุดนั้นเราทำถึงจุดนั้นเราทำทุกวัน อย่าลืมว่าถ้าถึงจุดไม่ทำใจไม่สบายนั่นหมายถึงจิตเป็นฌานแล้ว จิตมันมีการทรงตัว หรือบางท่านก็ถึงเวลานี้จะถวายข้าวพระ ถึงเวลานี้ จะใส่บาตรให้กับพระ ไอ้ในจิตที่คิดว่าจะใส่บาตรหรือจะหาของมันเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานไม่ต้องไปนั่ง ถ้าคิดว่าเราจะถวายกับพระ พระที่มาบิณฑบาตเป็นพระสงฆ์อันนั้นเป็นสังฆานุสติ ในเมื่อจิตเรานึกถึงท่านอยู่เวลานั้นจิตเป็นฌานในสังฆานุสติอันไม่ของง่ายเหลือเกิน ของง่ายๆแต่ว่าหนักอานิสงส์หนักที่ว่าง่ายเนี่ยหนักมาก นั่นก็วิธีทำที่แบบง่ายๆเนี่ยทำให้เป็นปกติ เอ๊ะ นี่น่ากลัวครูมันขี้เกียจ สอนลูกศิษย์ขี้เกียจ แต่อย่าลืมนะว่าครูมันได้เพราะมาจากขี้เกียจนะ เห็นไหม สอนลูกศิษย์ขยันก็เลยหน้าไปดิ ก็เป็นนั้นว่านี่เป็นวิธีปฏิบัตินี่ต่อไปก็จะขอแนะนำจุดจบของกรรมฐาน ถ้ากรรมฐานที่เราปฏิบัติกันไปไม่รู้จุดจบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เหนื่อยเปล่าแต่มันได้น้อยเกินไป เราลงทุน1 บาทได้กำไร4 บาทนั่นมันขาดทุนนะเหนื่อยมากใช่ไหม ต้องลงทุน1 บาทได้กำไร100,000 บาทโอ้โหมากไหม หากินแบบนี้รวยไหมรวย เราชาตินี้เราไม่เอาเราชาติหน้า ใช่ไหม ถวายสังฆทาน ข้าวช้อนเดียวชาติหน้าเอาวิมานทองคำมันตั้งเยอะแยะ ตอนนี้ทำไง วิธีทำเพื่อจุดจบก็หาจุดจบหนึ่งพระโสดาบันต้องเอาให้ได้ คำว่าพระโสดาบันนี่เราต้องเอาให้ได้ ถามว่าเอายังไง จะเป็นพระโสดาบันหรือไม่เป็นยังไงก็ช่างเราไม่ได้รอพระพุทธเจ้าพยากรณ์ แล้วก็ดูลีลาของพระโสดาบันว่าพระโสดาบันท่านทำยังไง เราก็ทำตามท่าน พระโสดาบันท่านทรงอารมณ์อย่างนั้นได้ตลอด24 ชั่วโมง เราทรงไม่ได้แล้วก็ทรงมันวันละ3 ชั่วโมง วันหนึ่งเราเป็นพระโสดาบัน3 ชั่วโมงใช่ไหม เป็นคนธรรมดาที่9 ชั่วโมงรวมไปกี่ชั่วโมง12 ชั่วโมง เป็นผีถ้า12 ชั่วโมง <laughs> ก็ยังดีใช่ไหม <laughs> ก็อย่างนี้พระโสดาบันจริงๆนะทุกคนนะไม่ยากเลย อย่าลืมนะ การปฏิบัติของทุกคนนะมุ่งเข้าหากฎพระโสดาบันทันทีนะจะเป๋ไปเป๋มา อารมณ์ต้องถืออารมณ์ไม่ใช่สมาธิอย่างเดียว ต้องใช้อารมณ์ใจด้วยอารมณ์ใจก็คือหนึ่งสกายทิฏฐิ เราต้องตัดสกายทิฏฐิแต่ตัดเบาๆอย่าจัดแรง เพราะการตัดกิเลสมีจุดเดียวคือสกายทิฏฐิตัวเดียวพระโสดาบันก็ตัดตรงนี้ พระสกิทาคามีก็ตัดตรงนี้ พระอนาคามีก็ตัดตรงนี้พระอรหันต์ก็ตัดตรงนี้ตัดที่เดียว ตอนนี้เราก็มาตัดกันอย่างพระโสดาบันกับสกิทาคามีสองอย่างนี้ตัดเหมือนกัน คือเราก็มีความรู้สึกต้องบังคับอารมณ์มัน อารมณ์ของเรามันมีความเมาคิดว่าร่างกายนั้นเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา อันนี้หลงตัวตลอดเวลาธรรมดาของคน แล้วก็ต้องตัดความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะเป็นเราหรือไม่ใช่เราก็ช่างหัวมันเถอะ แต่ว่าในเมื่อเราอาศัยอยู่ในร่างกายเราก็ต้องจำให้ได้ว่าร่างกายนี้เราอาศัยได้ไม่นานนัก ไม่ช้ามันก็ตาย ให้ถือว่าความตายของร่างกายเป็นธรรมดาของคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลก สักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องตายกันแน่คิดงี้นะ และก่อนจะตายก็เราจะเป็นคนตายเปล่าเกิดมาแล้วใหญ่คนไร้ประโยชน์ อันดับที่สองสักกายทิฏฐิ คนธรรมดามีความสงสัยในความดีของพระเจ้าในพระธรรมของพระอริยสงฆ์ ตอนนี้เราไม่เอาหรอก พระโสดาบันท่านไม่สงสัยท่านมีความเชื่อด้วยความจริงใจ ว่าพระพุทธเจ้าดี พระธรรมดีพระอริยสงฆ์ดีแล้วก็หันใจเข้ามาเชื่อตามพระโสดาบันก็ต้องเลือกเชื่อเหมือนกันนะ พระสงฆ์นี่ก็มีหลายประเภท ประเภทที่เรียกว่าบวชเข้ามาเฉยๆอะไร เขาเรียกบวชลับบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผลาญเข้าสู่บวชสนุกตามเพื่อน มีไหม เคยบวชไหม บวชกี่วัน ลุงเคยบวชแต่ไม่รู้บวชกี่วัน เคยบวชลับบวชลี้แต่บวชหลบเขาบวชหนีสงสารถ้าบวชหนีสงสารดี พวกนี้จริงจังไอ้บวชผลาญเข้าสุขก็ไม่เป็นเรื่องกินแหลก ไม่ทำความดี ก็รวมความพระที่บวชเข้ามาในตอนต้นท่านเรียกว่าสมมติสงฆ์ อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ยอมรับว่าเป็นพระ ใช่ไหม อันนี้พระประเภทนี้เราต้องเลือกท่าน ดูว่าจริยาองค์ไหนดีพอสมควรควรยอมรับนับถือได้แต่ยอมรับนับถือ ถ้าจริยาไม่ดีไม่ควรยอมรับนับถือเราเฉยเสีย ไม่ใช่ด่าแต่เฉยไม่สนใจ ตอนนี้พระที่เราจะยึดได้จริงๆก็ต้องตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ในพระโสดาบันขึ้นไปถ้าไม่มีเครื่องหมายที่พระอริยเจ้ายิ่งไปถามเข้ายิ่งเละใหญ่เลย ถามว่าคุณเจ้าบรรลุอะไรเป๋เลยเสร็จยิ่งไปใหญ่เลย เดี๋ยวก็ฉูดเข้าป่าเข้าดงไป ต่อไปในเรื่องในราวเลยถามเข้า ถ้าองค์ไหนบอกว่าฉันเป็นพระโสดาสีทาคานาคาหันองค์นั้นไม่ต้องไหว้ก็ได้ไม่ใช่พระแล้ว เลิกกันนะ แต่พระอริยเจ้าเขาไม่อวดตัวเองอยู่แล้ว เขายิ่งเป็นพระโสดาบันเขารู้ว่าเขาแย่ เพราะยังไม่เป็นสกิทาคามี ถ้าถึงสกิทาคามีแล้วท่านรู้สึกตัวว่าท่านก็แย่หนักท่านยังไม่ได้เป็นอนาคามี พอเป็นอนาคามีแล้วท่านยังแย่อยู่อีกจะไม่เป็นอรหันต์ เป็นอรหันต์แล้วยังแย่ยังไม่นิพพาน ไม่เป็นเรื่องไม่เห็นอะไรดีเลย รวมความเราก็ตั้งใจยอมรับนับถือพระที่ทรงอารมณ์จริง ทรงอารมณ์จริงเป็นไงคือท่านไม่ละเมิดพระธรรมวินัย ไม่คัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าตายแล้วมีสภาพไม่สูญ ถ้าเราจิตเป็นกุศลไปสู่สุคติ จิตเป็นอกุศลไปสู่ทุคติ ถ้ายังไม่หมดกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอันนี้พระเจ้าตรัสอย่างนี้ ถ้าใครเขาค้านคำนี้แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่พระสงฆ์ในพุทธศาสนา เราตามเขาเราก็เจ๊ง ก็เป็นว่าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้า จริง พระธรรมที่ไม่เป็นภัยคำพูดที่ไม่เป็นภัยกับใครนี่คือพระธรรมของพระพุทธเจ้าจริง พระสงฆ์ที่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าคือยอมรับนับถือกฎของกรรมจริง เราไม่สงสัยเนี่ยพอนะ อันนี้ได้ข้อที่สอง ข้อที่สามก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์สำหรับศีลนี่ความจริงทุกคนมีแล้วทุกคน ทุกคนมีศีลอยู่แล้วมีแม่อาจารย์ลัคนา แต่มีแต่มันไม่ค่อยจะครบห้าไม่ค่อยจะสามัคคีกัน แต่ว่าไอ้ตัวที่เราไม่ขาดมันมีประจำอยู่แล้วนะเข้าใจไหม มีอยู่แล้วทุกคนตัวที่เราไม่ละเมิด ก็มีบางสิกขาบทที่เราละเมิดอยู่บางครั้งก็ละเมิดจริงจังบางครั้งก็ละเมิดเผลอใช่ไหม ก็ค่อยๆยับยั้งไอ้ตัวที่เราคอยจะละเมิดอยู่เนี่ยตั้งใจอย่างนี้สิ เคยรับคำแนะนำจากสมเด็จพุทธโฆษะพุทธาจารย์วโน สมัยนั้นเป็นนักเทศ ท่านบอกนักเทศนำมาเทศให้ฉันฟังที โอ้ไปเทศสมเด็จฟังคางก็ตีกันทีใช่ไหม บอกหลวงพ่อครับยายให้เขียดคางตีกับคางกบเลยครับ ถามทำไม ก็หลวงพ่อเทศผมก็ฟังแต่ผมเทศหลวงพ่อฟังมันไม่ได้แล้วคางตีกัน ท่านก็เลยถามว่าไปเทศสงเคราะห์เขาให้คนเขาถึงพระ เข้าใจพระโสดาบันได้ยังบอกไม่ทราบครับองค์นั้นไม่ได้นะเป็นพระอภิญญานะ ไปจับก็ได้โจรจะตายว่าเป็นอภิญญา ท่านบอกเอางี้แล้วกันเวลาไปเทศนะคนทุกคนจะให้รักษาศีลห้าเต็มวันนะมันยาก บางคนทำได้บางคนทำไม่ได้แต่น้อยคนทำได้แต่วิธีที่เราจะให้รักษาได้เต็มวันเป็นของไม่ยาก คือใช้วิธีอย่างนี้ให้เขาเลือกเวลา เวลาไหนที่เขาว่างจากกรรมที่เป็นอกุศลพอจะเว้นกันได้ ให้เว้นสักวันละ3 ชั่วโมง หรือไม่งั้นก็ตั้งต้นมาตั้งแต่ตอนเช้า6 โมงเช้าถึง9 โมงเช้า อะไรจะไปอะไรจะมาก็ช่างเถอะตอนนี้ทรงศีลห้าให้ครบ การทรงศีลห้านี่ไม่ใช่ไปนั่งหลับตาทำงานทุกอย่าง เจอมดไม่ฆ่าเจอปลาไม่ตีใช่ไหม เอาแค่3 ชั่วโมง เลย3 ชั่วโมงไปแล้วมันจะพร่องมั่งมันจะรั่วมั่งตามใจมัน แต่รักษาจริงๆวันละ3 ชั่วโมงเขาถือว่าทรง ฌานในศีลานุสติกรรมฐานวันละ3 ชั่วโมง นั่นแหละเราก็อยากรู้ใช่ไหม ก็เลยเอาตัวอย่างท่านไปเทศปีนี้ไปเทศไปอย่างนั้นพอรุ่งเข้าไปปีเขานิมนต์ไปสายนั้นอีก ถามว่าญาติโยมใครทรงศีลห้าได้ครบบ้างหลายคนฮะ ถ้าทรงศีลห้าได้จริงๆก็เป็นพระโสดาบันมีแค่นี้ไม่ยาก ยากไหม ฉันพูดมาเหนื่อยกับตายไม่ยาก แต่ปฏิบัติได้ไม่ได้หรอก เอาจริงๆนะญาติโยมนะเอางี้นะเอาเบาๆนะ หนึ่ง ตัดสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องตาย ไม่ใช่คิดกันทั้งวัน เช้าคิดขึ้นมาเช้าต้องคิดเลย ว่าวันนี้มันอาจจะตายก็ได้ แต่ก่อนในเมื่อมันยังไม่ตายการงานทุกอย่างที่มีตามหน้าที่ทำให้ครบถ้วนทุกอย่างเพื่อความเป็นอยู่เป็นสุขนั้นมันยังไม่ตาย รายการที่สองถ้าบังเอิญมันจะตายวันนี้ เราขอยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งไม่ยอมลงนรก ถ้าเรายังนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดี นึกถึงพระธรรมก็ดีนึกถึงพระอริยสงฆ์ก็ดีวันนั้นลงนรกไม่ได้ ในการนึกก็ไม่ใช่ว่าต้องนึกกันทุกลมหายใจเขาออก ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพจริงๆว่าขอพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งขอพระธรรมเป็นที่พึ่งขอพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้นึกทำการงานต่อไป ถ้าตั้งใจรักษาศีลห้าตามสมควรมันก็เผลอบ้างอะไรบ้าง ข้อสำคัญที่นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่อย่างเดียวก็ตามเรานึกด้วยความมั่นใจ หลังจากนั้นมีงานแล้วก็นึกไม่ไหวก็ต้องนึกงานใช่ไหม เวลาคุยกันก็ต้องนึกถึงเรื่องคุยกัน เวลาทำงานก็ต้องนึกถึงงานเวลาไปธุระก็ต้องนึกทางที่เราจะเดินไป แต่อย่าลืมว่ากำลังใจที่นึกไว้ตอนเช้าเนี่ยมันไม่เสื่อม มันจะขังใจ ถ้าเวลานั้นบังเอิญเดินไปเจอรถถูกรถชนตายก็ดีถูก ไปชนต้นไม้หักตายก็ดีไปเจอมดหัวเราะตายก็ตาม ใครได้ยินเสียงมดหัวเราะเมื่อไรตายเมื่อนั้นอายุสั้นนะ เขาจะตายด้วยวิธีไหนก็ตามวันนั้นเราจะไปสวรรค์ทันที เพราะอารมณ์ตอนเช้าที่ทรงตัวไว้ ฉะนั้นในข้อนี้ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย จึงเข้าใจว่าคำว่ากรรมฐาน ไม่ได้หมายความว่าต้องไปนั่งขัดสมาธิเสมอไป กรรมฐานที่พระเจ้าสอนไว้ตั้งเยอะแยะ เราก็นำมาใช้ส่วนที่ง่ายแล้วก็มีผลจริงคืออนุสติ นั่นคือนึกถึงพระพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติ นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติ และก็ไม่ลืมความตายนี่พระโสดาบันได้สองข้อละ และประการต่อไปก็พยายามทรงศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์ได้ตลอด24ชั่วโมงเป็นพระโสดาบัน แล้วเอาตัวอย่างเหลือเวลา3 นาทีพูด คือเอากันจริงๆเอาให้ได้ในวันนี้นะ เอาตัวได้จริงๆขอทุกคนจงคิดว่าเราจะไม่ลงนรก ทุกคนตั้งใจแบบนี้นะทุกวัน ก่อนที่ทุกท่านตื่นขึ้นมาใหม่ๆแต่เวลาที่ตื่นขึ้นมาใหม่ๆนะท่านจะลุกขึ้นนั่งหรือไม่ลุกนั่งก็ตามใจนะไม่บังคับ ถ้าบางทีลุกขึ้นนั่งจิตไม่เป็นสุขก็ไม่ต้องลุกขึ้นมานั่ง พอตื่นพับอารมณ์สบายจับตั้งใจเวลานั้นทันที นึกในใจว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสรณังคัจฉามิขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสรณังคัจฉามิขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ต่อนนั้นไปเอาเวลาสักนิดหนึ่งภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธเอานิดเดียว ใช้เวลาสัก 2-3 นาทีเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นก็ลุกไปทำงานตามปกติขอยืนยันว่าทุกท่านลงนรกไม่ได้ แล้วเวลานี้พูดมาพูดไปเมื่อเหลือเวลาไม่ถึง1 นาทีก็เลิกกันหันไปสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐานโอ้วันนี้คุยง่ายสบายนะ